ทำเอาแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่เมื่อมีข่าวลือว่าน้ำตาล ชลิดา ส่วนเสน่ห์อดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์และนักแสดงชื่อดังกำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีรายหนึ่งซึ่งมีดีกรีเป็นถึงพ่อม่ายลูกแฝด งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใครกันแน่ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้น้ำตาล ชลิดาจะเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้หัวใจยังว่างแต่ล่าสุดกลับมีข่าวลือออกมาว่าเธอกำลังคบหาอยู่กับหนุ่มนอกวงการคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อม่ายลูกแฝดและมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวงานนี้ทำเอาหลายคนจับตามองว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันแน่ อย่างไรก็ตามข่าวลือเรื่องความรักครั้งใหม่ของน้ำตาล ชลิดายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองอีกครั้งแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงข่าวลือแต่ก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนเข้าไปแสดงความยินดีและอวยพรให้น้ำตาล ชลิดาเจอความรักที่ดีๆไม่ว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม คุณคิดว่าข่าวลือเรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คุณอยากให้น้ำตาล ชลิดามีความรักครั้งใหม่หรือไม่ คุณคิดว่าหนุ่มคนไหนเหมาะสมกับน้ำตาล ชลิดาที่สุด ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ในช่องคอมเมนต์